Morning, Harriet. My name is สุภาเพชรจำหวาน My name is น้องเฟย์
Good morning, parents. My name is Nun. Nattinont Jawano. My nickname is Nun.
Today I present Project Approach The Peter Biker.
หนูน้อยนักปั่น
วันนี้น้องเฟย์และน้องนนท์จะมานำเสนอคำชัด Taking care of your bike ไปชมกันเลยค่ะ
น้องเฟย์ครับน้องเฟย์ครับ การรักษาจักรยานมียังไงบ้างคะ
ที่หัวข้อค่ะน้องนนท์ไปเริ่มกันที่หนึ่งกันเลยค่ะหนึ่งล้างรถทำความสะอาดภาษาอังกฤษคืออะไรคะน้องนนท์
Wash the bicycle.
ถูกต้องแล้วค่ะสองเช็ดให้แห้งหลังล้างทุกครั้งภาษาอังกฤษคืออะไรคะน้องนนท์
Clean the bicycle. Clean the bicycle dry.
ถูกต้องแล้วค่ะสามตรวจสภาพโซ่รถภาษาอังกฤษคืออะไรคะน้องนนท์
Check the bicycle. Check the check.
สี่เช็ดเบรกมือภาษาอังกฤษคืออะไรคะน้องนนท์
Check the brake.
ห้าเช็คความเรียบร้อยของเบาะภาษาอังกฤษคืออะไรคะน้องนนท์
Check the bicycle seat for safety.
ถูกต้องแล้วค่ะหกตรวจรถเช็คลมรถภาษาอังกฤษคืออะไรคะน้องนนท์
Check the air in the tire.
ถูกต้องแล้วค่ะอ่ะเอาแล้วค่ะวันนี้หมดเวลาของน้องเฟยและน้องนนท์แล้วค่ะก่อนที่จะไปหาช้าต่อไปน้องเฟยมีสิ่งดีๆที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งค่ะ
มาอีกแล้วค่ะสิ่งดีที่น่าสนใจปรบมือให้หน่อยค่ะ อ่ะโอเคค่ะเชิญน้องเฟย์กับน้องนนท์นะคะลงไปก่อนเลยนะคะ
มาค่ะมาบ่อยแล้ว
มาค่ะวันนี้สิ่งดีๆที่น่าสนใจของเรานะคะ
ว้าว
อ่าน้องอังปังมาเลยค่ะ
เอาเราก่อน
ทางนี้ ไปอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อ่ะจูงไป จูงไปหามิตักเลย
อ่ะมาเลยครับ ปกติน่าจะไม่เคยจูงใช่ไหมลูก <laughs> น่าจะปั่นอย่างเดียวใช่ไหมคะ โอเค อ่ะมาลูกมายืนตรงนี้ โอเคครับ
อ่ะเข้าเลยครับ
อ่ะ
เชิญเลยครับ อ่ะเชิญครับ โอ้โหนี่ก็เก่งเกินลูกสาว จะให้เข้าไปเลยค่ะ อ่ะขึ้นค่ะ สองมือค่ะ
จับสองมือลูกจับสองมืออ่า
อันปันอันปันรถเป็นไรอ่ะ รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
เดี๋ยวนี้ใครเขาใช้จักรยานกันล่ะ เขาใช้สกูตเตอร์แบบน้องอ้อนกันหมดแล้ว เพราะใช้แล้วเครื่องบินสตาร์ทติดง่าย
โอเคก็เสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
อ่า
โฆษณาไดเกียวนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของนะคะแผ่นชาร์ตถัดไปกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประโยชน์ของจักรยานนะคะซึ่งวันนี้ลูกชายมิตรเมย์นะคะผู้ได้รับหน้าที่ในส่วนของบอกเล่านะคะในส่วนของประโยชน์ของจักรยาน อันปันอันปัน